200,000
อืม
บัดนี้เขาเลยฝันว่า หมาบ่เนาะ หมากัดมือ หมากัดมือนี่ตีว่างไรสั่นเขาถาม
อืม
หมามันกับห้ากับหกมันวะ ก็สิเพิ่นก็เป็นเก้า มันก็สิบ่5665เฮ้อ9669นี่บ่
งวดไหน
งวดนี้แล้ว
บ่
ยายแสง
ฮะ
เว้าเลี้ยงไก่ขันให้เพิ่นฟังแหน่เว้าไปโลดเว้าไปโลดที่เฮามันออกซื่อๆแหม
ผู้ ผู้เพิ่นถือรางวัลที่สองน่ะบ่ฝันน่ะฝันอีกแล้ว
แมนเพิ่นว่าฝันว่าหมากัดมือสองซอดสองซอดมันนี้จะเล่าให้ฟัง
อ๋อ
งวดบางหันเพิ่นได้รางวัลที่สอง
อะไร แมน
โอ้
เพิ่นคนทำบะทำบุญน้ำเฮ็ดงานน้ำกัน
โอ้ครับ
อืม
บ้านนี้ผู้นี้ผู้แก่ความฝัน
จ้ะ
ครับ
บันเพิ่นเลยเอิ้นสองซอดคันว่าเบิ่งน้ำต้นไม้ยังสิ
อืม
ตอนว่าป่วยนั่นก็คือกัน
เห็นเลข
ซองซอด
เพิ่นเคียงให้
เพิ่นได้เอิ้นเจ้านี่ฉายาว่า
ซองซอด
ซองซอด
เออ
อืม
ทั้งนี้เอิ้นเพิ่นฮู้ว่าจังได
เออ
เพิ่นซื้อเรนูแม่นบ่เอิ้นเพิ่นบ่ได้เอิ้นเรนูดิบัดเจ๊อ๋อเพิ่นได้เป็นเจ๊อ๋ออีหลีบัดนี้
เออ
โอ
เออ้
เพิ่นถูก200,000 ก็เลย
อืม
อ่า
ได้เป็นจังซั่นซั่นดอก
ไปเอิ้นเจ้อ๋อผู้อันเพิ่นถือ
อืม
แม่น
ลอตเตอรี่90 ล้าน
แม่นบ่ถูกรางวัลที่สอง
บ่เว้าเรียงฉายา
อืม
เออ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 แม่น
เออเออเออ อืม
แต่ว่าคู่มือนี่มันฝันก็บ่ค่อยจำได้แต่ว่าเพิ่งน้ำต้นไม้ต้นไหลก็พอได้อยู่ออกหมดอยู่น้ำเฮียนนี่ แต่ผัดมาอยู่
บ่
แต่ว่าเอาบ่ได้
เอาบ่เป็น
เอาบ่ได้สามตัวเพิ่นก็ได้
อืม
เลขอยู่นี่ก็ออกหมดขนาดไปอยู่โรงพยาบาลเนาะตอนนั้น
จ้ะ
ไปอยู่โรงพยาบาลตายดิตายขึ้นไปอยู่โรงพยาบาลยายแป้งพูดจัก
อืม
อันไปพ่อพ่อตู้อันน่ะเอ้ามาหยังกลับขึ้นกลับขึ้นสั่น อยู่ในน้ำขอนไม้บักไงทอพี่
ฝัน
บ่แล้วตายไปแล้วไหม
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้วฟื้นบ่เจ้าเดี๋ยวนี้
เออ
เออ
โอ
โอ้้
แล้ววืดหนองน้ำตัว
ที่
อืม
บ่ได้เมินคือว่าไข่วัดไงเฮากินบักบวบพิษ
มันเป็นวูบไปบ่
อืม
บานนี้มันบ่วูบมันจะเป็น มันจะคือไฟสอดจุดจัดจุดจัดเอ๊ะกูเป็นหยังวะ
มันบ่รู้เรื่อง มันไปนอนโรงพยาบาล
ยืนอยู่
อ๋อ
เป็นหยังวะสิเอื้อนใส่ผัวปะสั่น
อืม
จักไปแต่ย่ำใด
ล่มตึง
จักล่มแต่ย่ำใดบ่รู้จัก
อืม
นอนแช่น้ำแช่น้ำอันนี้ห้องน้ำนะ
อืม
เงียบๆพุ่นแหล้ว
บาดนี้ขี้แตกเงี้ยวเหี้ยพุ่นละ
อืม
อืม
ก็แต่ว่าขี้แตกได้ยินเสียงตดจากของเคยขึ้นมาตอนไปได้ยินประตูนั่นว่า
ฮ่าฮ่า อืม
ประตูนั่นว่างสิเอ้า มึงมาหยังสั่นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นอัน
เออ
ยมพบาล
อยู่บ่อดำๆเคยเห็นกันอยู่
ที่
น้ำอยู่เมืองอุดร
โอ
อืม
กลับกลับกลับเอ๊ะกูเห็นประตูนี้อยู่ไสว่าสิกลับจังไดกลับเลยสั่นกลับขึ้นมาบัดนี้
้
อืม
เพิ่นไล่กลับ
แม่น ได้ยินเสียงตดจากของตดตอนก็เลยรู้เมียกันเอ๊ะกูอยู่ไสวะ
อืม
เอ้า มีหน้ากู อยู่นี่ตั้งสติอยู่ในน้ำอันห้องน้ำนะ
โอ้อยู่ในห้อง
อืม
มันเลยเย็นก็เลยนอนตั้งสติซะก่อนก็ค่อยเอื้อนใส่ผู้นี้
อืม อืม
บ่มีคนเห็น
บาดนี้ ผู้นี้ก็เลยว่าพี่หลอกหลอกกูว่าปวดขี่ว่าเมียไปขี่บ่มาจากเทียไปนั่น
อืม อืม
ว่าพ่อใหญ่คิดหลอกบ่ว่าซั่น
อืม
อ๋อ
บาดนี้ก็เลยหมู่เมียเราเอื้อนแล้วซะเล่าก็เลยมาเอื้อนเอาขึ้น พ่อตู้อันที่ตายย้อนเนาะ พ่อตู้ที่เราเห็นนั่น เพิ่นเป็น เพ็ญพรภาพยนตร์ผัวยายเพ็ญพรเพิ่นก็ดีๆอยู่ดิ เพิ่นตายอายุ73ผู้นี้ 62ซุมมันโทรมาคันมันตายซุมมันถือโรงงาน
อืม
อืม
คืน เป็นไรคืน
อืม
พอตู้นั่นตาย73
อืม
ปีเลขก็ออก 73 นั่นเด้
ไปนั่งอยู่ซื้อไปเองสิ
อืม
อยู่เฮียนนี่เนาะผู้นี้ก็62มันบ่
อืม
อืม
จ้า
ผู้นั้นก็73พอตู้อัน อยู่โรงพยาบาลก็คุ้มขอเบอร์โทร พอตู้นั่นเขาค่าคอยเป็นหยังก็สิมาจ้างว่าซั่นว่า
อืม
จ้า
มึงดู37เบอร์โทร
งวดมันออกงวดมันออก37นี่บ่ เงือแต่ปีใด
37 73ไว้ๆนี่ล่ะ
โอ้
มันจะเริ่มมาจาก73 62มันบ่ไปแล้ว
อืม
ตอน บาทนี้ตอนเลขสิออกอันนึงอีก ไปหาหมอมาแล้วล่ะให้เอี้ยทำบีบให้ละเห็นอยู่นี่ เขียนเนาะ เลข6กับเลขหารบ่งวดมันออก659หรืออิหยังนี่
อืม
จ้ะ
มันนี่ก็ต่อหัวกันคือเลข3ก็คือ เลข1ก็คือ มันจะเป็นขอดหัวยังเทิงเป็น อุ้ยให้ตลอดว่าถือกบัดนี้แล้วรถคันนี้ไปเฮ็ดรถคันนี้ไปเฮ็ดถามยายแพง
อืม
มันต้องออกก็สั่นเจ้าซื้อเลขหรือเปล่าเท่าซื้อแล้วตัวใดละสั่น ซื้อ4100รถเฮานี่บ่เออว่าสั่นบ่มัก00เลยบ่เอาเลยเอาแต่410 บ่ถือก
อืม
อืม
บ่ได้
จ้ะ
00บ่เอา
ศูนย์ศูนย์บางหันบ่เอา
บ่
อืม
อันงวดว่างหันกะอันบ่เอา
อืม
มันมาสู่งวดแต่ว่ามันบ่ได้ดวงบ่ได้ดวงบ่เข้า
เป็นหยังจังบ่เอาเพิ่นให้ตัวใดงวดบางหัน
งวดวังมันออกวังหันนั่นอีหยังก็ออกวังหัน
อืม
มันออกว่าหาว่า44
44กับอัน
กับ32
กับ 32บัดนี้44นั่น
จ้า
ก็สิบ่เอามันเป็นจังซี่
จ้า
เลขเฮานี่เลขรถเฮามันต้องเป็นเท่าซั่นข่อยฝันจังซี่ซั่นฝันว่างได
อืม
งวดดอกซี่ฝันว่าคนเอาทองมาให้สองเส้น
อืม
เอาทองมันเป็นสอนบ่
อืม
มีสองมีสี่ มีแต่คนมาให้ตีมีสองมีสี่มีสาม
อืม
32 44 เฮาลบไปแล้วมันนี่41
อืม
แม่นอีหลี
42 44 32บาทนี้สิเอา41ดวงบ่มี บาทมาฮอดตลาดสามเผ่า แม่41บ่มีดอกมองหันกะเขาก็ปิดแล้วเจ้าของเฮ็ดงานมันบ่ทันเขา
อืม จ้ะ
มาซื้อลอตเตอรี่แม่เขาปิดแล้วเหลือแต่32จะเอาบ่
อืม
ลืมขึ้นพอหัดฝัน
เออ
ผู้ฝันได้ท่องกับฝันคิ้วคิ้ว
เนาะ
เออ
อืม
ก็ตีไปใส่สันซีซีซ่องท่องสองเส้นน่ะ
แม่น
อืม
มันก็ซีซีก็สิว่าซีซีนี่ตัวสอมิสอสองสอสามสอสี่
ท่องกะสอ เนาะ
อืม
เออไล่เฮาไล่สอมันจะเป็น
อืม
จ้ะ
ซีซี ซีหนึ่ง ซีสองแล้วแต่ว่ามันเขาตั้งไว้ให้แล้ว ตีเอาง่ายๆนึงมองนี่
อืม
อืม
บัดนี้บ่ได้เพราะหยังอีนั่นมันถือ ลอตเตอรี่รางวัลที่สองเพราะหยังก็ไปตีให้มัน
โอ้
รางวัลที่สองมันมี07ถึงว่าอันอีหยังอยู่ตั้งท้ายมันนี่แหมมันถือ
งวดว่างหันบ่
อืม
เออได้200,000ได้กินแกงเสียนน้ำถ้วยหนึ่ง
<laughs>
บาทนี้มันสิอยากอายบ่ฝากเงินมาให้ยายซื้ออัน อีหยังเกาะ
อืม
ซื้อหัวปลายายนี่มักหัวปลา
อืม
ส่องซอดมานี่ฉันจะเอาเงินให้เธอฝากไปให้คุณยายกินว่าสันว่า
อืม
เออ
ก็เลยซื้อเอาให้100บัด
อืม
อืม
หมอกับคนไทยหมอว่าแพงดอกแต่ว่าหมอพระละใส่หลาย
อืม
จ้า
หมอถือเลขเรื่อยๆแต่ว่าหมอฝันหมอสิมาบอก
อืม
เพิ่นสิมาให้ผู้นี้
เออผู้ใดฝันกับมากูบ่แม่น
อ่า
คนสินั่นได้ไปสนุกหัวควนกัน
ไม่ผู้นี้ตีเลขให้เ
แม่น
อืม
พราะว่าผู้นี้ตีเลขเก่ง
เออ
จนเพิ่นใส่ฉายาว่าซองซอด
ซ่องซ้อนนี่พอได้อยู่ใบไม้ก็ไปเขาเบิ่งมันก็ออกอีหลี
อืม
เออ
เออ
สิมาอยู่นี่กับบ้านมันนิมิตพุ่นดิ
อืม
อืม
ถือกไปนำมาถือกจังสิหันพอได้หลาย
อืม
300แล้วก็ถือที่ละมือแล้วมาอยู่มือแรก
จ้ะ
นกก็มาจังซี่แหละซื้อ 418
นกกับมาจิ กจิกจิกอ้อมทีบอ้อมแดน
มันก็ออก481จังซี่แหละ
อืม
อืม
เอางวดนี้ได้ตัวใดบาดนี้งวดนี้
บัดนี้รถคันนี้ก็ออกว่าท่านใด
ส่องสอดไป
ว่าท่านซอด
เข้าไปหา บ่ทันซอดบ่
บ่ งวดสิมานี่ว่าท่านซอดให้นั่นกันแหม่
เอามื้อนี้วันที่11แล้วดิ
เดี๋ยวใจเย็นให้เร่งมึงก่อน
เอ้า 11 บ่แม่นบ่แม่น10บ่
สิบ
เพื่อจะบันดลน่ะ
สิบสิบสิบ
10โอ้ 10
อืม
อันนั้นเทียเป็นบันดลเด้
อืม
ให้มีหลักฐานพร้อมนี้คันเวลาเพิ่นบันดล
บ่
ไปจังซี่ เฮาเบิ่งเฮาสังเกต ต้องให้คนมาดิ
อืม
อ่า
พูดถึง
อ่า
จับลัทธิได้อยู่หมองนี้ต้องมีคนมา
จ้ะ มาแล้วที่นี่บ่ค่อยมาแล้วนี่เป็นจังได
จักหน่อยกันดังเท่ามัน
ให้ได้ก่อน
หึ
ค่อยเอา
อันเรียกว่าคือว่าไปซองเบิ่งแน่น่ะอยู่ต้นคูน
เออ เอาใบคูณมาซองเบิ่งซั่น
ซองซอด
บ่กันสิได้บ่ยาก
บ่
มันสิมีในจิตเนี่ยมันจะค่อยไปเอง
บ่
อืม
บาดนี้มองเบิ่งสิมันสิเป็นเห็นเองเด้
แล้ว
ลองมองดูลองเลี้ยงไปจักบาทดู
อืม
ขี่ขันคากเด้อ
มันบ่ทันได้
บ่
เออ
แต่เราเห็นขี่ขันคากเด้อเราจับขี่ขันคากก็ถือเด้อ
อืม
<laughs>
จับขี่ขันคากมาเบิ่งจังซี่เลย
เจ้
พอได้แก้พอได้แต้มหน้าแต้มหลังน้ำเฮียนนี่
แฟนว่าเล่นเลข
อ
ละ
อืม
ืม
เดินทำงานไปน้ำแต้มไปน้ำ
อืม
กันใจบ่ใหญ่บ่กล้าไปเป็นหนี้
โอ้
ถือเลขแน่ทำงานไปแน่หาบาทองบาทแดงได้ซ้ำนี่ละพอได้อยู่
จ้ะ
เออ ให้เอางวดใหม่สักก่อน งวดสิมานี่ก็สิ
ห่วย
<laughs> ฟังก่อนแต่ว่า ต้องไปปรึกษา
ต้องมีในใจบ่เดี๋ยวนี้
ในใจบ่
คิดว่าแหม เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้บ่
จ้า
มักตัวใดที่
มักตัวใดมีในใจบ่
มักตัวนี้ก็สิมักกัน มัก95กับอัน65นี่ล่ะ
บ่
95 กับ
อืม
เรียกแต่
65 จังไดคือมัก
95 65เนี่ย
รถไก่รถ
เป็นจังใดคือมัก
เลขไก่คันไหนไงคอยก็มัก
ก็สิมากกว่าที่ เพราะว่าหมู่นี่มันสิตองวดดีอีนี่มันก็เกิดพร้อมกัน มันมาฝันเวลาตีให้มันแม่นนะ
โอ้
พวกโรงงานเนี่ยก็เที่ยวมาบอกเด้
อืม
แต่ว่าให้บ่ทันได้มั่นใจหรอกแต่ว่ามักอยู่
95 65 ตีนหัวเก้าพร้อมเป็นหก
แมนซ้ำนี่ล่ะ แมน
ตีนหัวหกเป็นเก้า
เอามือมันก็หานิ้วหนึงแหมงู
โอ้
ข้าจะเอาสิก็ได้
จ้ะ
เอาอันเป็นเจ็ดก็ได้ เดี๋ยวไป พี่เคาะคนจะเพิ่มเอาไร
เอาตัว เดี๋ยวสิ
มันก็สิมีมาใหม่อีกอยู่สิมาอีกรอบอยู่
มาใหม่ อันนี้
ให้ได้สักก่อน
หก
เอานี่
ค่อยเอา
เอาเลขในใจ
คือในใจ65กับ95
เออ
เสี้ยนส่องซอดเนาะ
เซียนส่อง
เสี้ยนส่อง
เซียนส่องบริการหนังบริการหยังกับภาพยนตร์
ไอ้ยศยุทธ
เออ คือได้ยินว่ามีภาพยนตร์มีเครื่องเสียงให้เช่า บ่
แมน
โอ้
ผู้ใดต้องการ ภาพยนตร์นี่ไอ้พวกนี้มาได้
อืมไป
ติดต่อราคาเป็นกันเอง
หากันเอง
จ้า
มีคาราโอเกะมีทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
ถ้าผู้ใดต้องการมาคุยกันได้
นักร้องก็มีก็บอกเพิ่นได้ไหม ผัวกับเมียล่ะนักร้องน่ะ
นักร้องก็มีบริการหนังมีทุกเรื่อง
แมนนับตาไอ้อิหยังก่อสับเปลือ หนังดีๆมีหมด ราคาเป็นกันเอง
ราคาเป็นกันเองสายตลอดขึ้น
แมน สอดแจ้ง
ผู้ใดงานบวช งานบวชงานเล็กงานน้อยงานใหญ่
ผัวเพิ่นมาดิล่ะ
แมน เที่ยงสนาม
สุดแท้แต่ สุดแท้แต่มา
สุดแท้แต่เฮามัก
แต่เฮามัก
เอาเลขมัก
หนังนี่มีให้เลือก
เลขมักก็สิมักอยู่แล้ว65กับอัน95นี่แล้ว
เลขมัก
6595เลขเซียนส่องซอดบริการ ยศยุทธภาพยนตร์ ยศยุทธภาพยนตร์
ซื้ออ่านยากแท้
นั่นแหละ
เสี้ยนส่องซอด6595
แมน
เคยบอกเคยซองให้คนบอกคือได้เป็น200,000ตีงวดบางหัน
ลองเบิ่ง มองหันได้แสนสองแสนรางวัลที่สอง
ถึงรางวัลที่สอง
รางวัลที่สองย้อนตีให้เขาเจ้า
ไปขึ้น ฮะ
ตีเลขให้เขาเจ้า
แมน
ปานซองเห็น
เวลาฝันนี่สิมาหุ้มกันเลยเด้สิมาเว้า อีฝ่ายจังสิบอกมันจังสิ มันก็เฮ้ยไปแย่แสงฝันว่าผู้ใดก็ไปแย่แสงมันเถือกจังสิ
ไปให้ยายแสงตีให้เอ็งสิบอกคันผู้ใดฟันหยัง
ผู้ใดฝันหยังกันไม่ให้เฮาตี มันเป็นบังเอิญถือกซะเอาก็จัง ใส่ซอยสองเส้นเนี่ยผู้นี้ฝันก็ตีไปมันก็ถือกอยู่แต่ว่า บัดสิเอาพันบ่ได้
ครับสวัสดีครับ
เพื่อนมาเล่นน้ำเฮาก็เลยว่าโฆษณาอันนี้ให้น้ำ
เอาเบอร์โทรใดหามีผู้สนใจอยากได้หนัง
082
082
ครับ
เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรให้
ครับ
082บริการ ยศยุทธภาพยนตร์
มีการ
โทร
ยศฟิล์มก็ได้ครับ
มีงาน
ยศฟิล์ม
ครับยศฟิล์มครับ
082
136
136
ครับ 36 37
36 37
ครับ
นี่
ครับ ยศยุทธภาพยนตร์นี่ล่ะมัน
ยศยุทธ
ครับ ภาพยนตร์
บ้าน
หรือว่าเอาง่ายๆสิซะ เอายศฟิล์มมันล่ะ
เอายศฟิล์ม
เออ ยศฟิล์ม
ยศฟิล์ม
บ่เฒ่าเกียเนาะ
อ่ะ ก็ยังไหว้ๆ แล้วอยู่นี่
อยู่ยงคงกระพันแล้ว
อยู่ยงคงกระพัน
เมียสิไปเฒ่าก่อนพุ่นแล้ว
ลงให้แน่ โฆษณาให้นำเลย ผมบ่ทันได้ติดฮอดป้าย
มีเครื่องเสียงพร้อม
เครื่องเสียง
เอา เจ้ามานั่งลงใกล้ๆ กับยายแสงโลด นั่งเฮียงกัน
เอากระดาษนั่นออกนะ
อ่ะ เอาตัวเลข ตัวเลขพร้อม มื้อนี้ได้ทั้งเลขได้ทั้งบริการหนังพี่น้อง
ครับ
เอาหันตัวเลขมาให้บาดนี่ ให้แม่แสงเราเอาตัวเลขมาให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง
แม่
นะครับนี่ เอาเจ้าก็เว้า
เซียนส่องซอด ฝากบริการหนังได้ ฝากเครื่องเสียงเลย ผู้ใดสนใจติดต่อได้ ไปงานบุญงานบวชงานอีหยังต่างๆ
ก็ว่าทำไม
ให้เราบอกซะ ผมบอกบ่ค่อย ให้เราบอกซะ
มีหนังจักเรื่องจักนั่นให้เพิ่นเซา
หนังนี่กับพร้อมโรงครับ ซื้อลิขสิทธิ์ตลอด หนังใหม่ออกจากโรงก็มีเบิดแล้วครับ สัปเหร่อ ธี่หยด ที่หยังมีเบิดแล้วครับ
ครับ
ถูกต้อง
หนังใหม่เก่าตามโรงนั่นแหละครับ
จ้า
ครับ ตามโรง
บริการเป็นกันเอง
เอาเลขนำโชคมื้อนี่
ครับ
เฒ่าแก่ นี่เลขนำโชคเด้อครับเด้อนี่ แม่แสงเซียนส่องซอด เรามาให้แนวทางตัวเลขมื้อนี้นะครับ
บ่ทันได้
บ่ผิดหวัง
งวดนี้บ่ทันได้
เอาให้แม่แสงเราจับเลขให้นะ เอา
งวดนี้บ่ทันได้ซอง แต่ว่าเห็นเป็นเลขมัก
ครับ
เนาะ
งวดนี้บ่ทันได้ซองเด้อ แต่ว่ามักตัวนี้
เดี๋ยวก็ว่าใหม่
เดี๋ยวค่อยใกล้ๆ มื้อค่อยว่ามาอีกเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเลขตัวนี้ก็มัก เป็นงวดต่อๆ ไปก็ คันมันถืกก็ค่อยว่ากันอีก
ติดตามไปเรื่อย
นี่
ติดตามไปเรื่อยๆ ค่ะ
เนาะ
แม่แสงเราเว้าดีพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยนะครับ
คันข้าแม่แสงอันนั่นก็แม่แสงสิบอกมาอีกดอก แต่ว่าตามที่เว้ามานี่ก็ว่าแม่นส่องซอดอยู่เรื่อยอยู่ดอก
เออ
เออ ถืกบางงวดถืกบางงวดถืกแต่เจ้าของบ่ใจ คันเจ้าของใจก็สิได้หลายดอก
จ้ะ
พอได้ใช้ได้สอย
ครับ
ผู้ใดสนใจต้องการกับตัวนี้กันเด้อ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่แม่นก็อย่าว่ากัน
นี่
เออ อ่ะ สุดยอด
สุดยอด
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ขอบคุณแม่แสงส่องซอด
พี่น้อง
บริการ
จ้ะ
ยศฟิล์มนะครับ
พี่น้องมาหาก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ถ้ามีโอกาสก็สิไปเล่นนำพี่น้องอยู่ดอก
จ้า
อยู่ดี